โอเคครับผมก็ พามาช้อนนะครับ ลูกเชื้อบ่อใหญ่นะ ผมจะพาไปดูอันนี้คือยังไม่ได้นะยังไม่ได้ดูเลยนะ เนี่ยมันจะต้องมีสักอันนะตรงเนี้ยเราจะต้องเลือกสักอันหนึ่งสวยๆนะครับ ถ้าแง้มช้าๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่มีวอร์ดนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ปุ๊บ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย อันนี้น่าสนใจ ฟุบ เอ๊ะ ไม่มีวอร์ดแต่มีปลา เดี๋ยวนะแสดงว่าเพิ่งเข้านะครับ เพิ่งเข้า คือดำปีหลีใช่ละ อยู่ไหนได้ปลา นี่เห็นไหม ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับกระโหลกนี้น่าสนใจมาก ไม่รู้ ปลามันเข้าได้เปล่านะ ไม่รู้ปลาเข้าได้หรือเปล่านะ เฮ้ย มีไข่ด้วย ว่าบวชแปลกๆนี้เหมือนจะเป็นปลากึมปะ ว่ากึมก็บ้าแล้ว กึมก็บ้าแล้ว นะครับ วางไว้คืนนะครับ ต้องวางไว้งี้นะกระโหลกสวยนะครับมีอากาศครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู เลาะไปดูเรื่อยเดี๋ยวพามาดูกระโหลกที่ผมได้ตัวใหญ่นะครับอยู่ แถวนี้นะครับต้นมะพร้าวแถวนี้แหละ นี่ต้นนี้ จะมีกระโหลกหนึ่งที่ผมได้ตัวใหญ่สวยอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ กระโหลกเฮ้ย ทำไมกระโหลกมันอยู่ด้านบนแล้วมีคนหาหรือเปล่าวะ เฮ้ย งงนะ งงนะ มีคนมาหาปลาบ้านผมหรือเปล่าวะ โอเคนะครับเรามาจุดเดิมนะครับ จุดที่เราเคยได้วันนั้นนะครับตรงนี้ นี่กระโหลกนี่ เดี๋ยวเราจะเอามาดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ผมจะจับแบบไวๆเลยนะปุ๊บนี่ ไม่รู้ได้หรือเปล่า นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โหเรียบร้อยเป็นไงปลากึมเข้าแทนนะครับ เนี่ย สองกระโหลกเนี้ยผมได้ประจำนะ เราจะต้องเลือกเอาสักกระโหลกหนึ่งนะ จริงๆว่ามันจับพร้อมกันไม่ได้นะครับผมถือแค่ มือเดียวถ่ายนะผมขอเลือกกระโหลกขวานะครับ ขวาจึ๊บ ซ้ายจึ๊บนี่ไงเอาสองกระโหลกไปเลย เอาดูซ้ายก่อน โลภมากไงเฮ้ยดีนะเอาซ้ายด้วยนะ ดีนะเอาซ้ายด้วย เดี๋ยวมาดูขวา ขวาไม่มี โอ้โหดีนะเลือกซ้ายนะครับเมื่อกี้เลือกซ้ายด้วย ขวาด้วยซ้ายด้วย โอเคนะครับวันนี้ ก็ได้3ตัวนะครับ โอเค3ตัวครับวันนี้